สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนั่งรถไฟไปเที่ยวกาญจนบุรีค่ะ รถไฟมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลย
ค่ะ
เราพร้อมขึ้นรถไฟกันแล้วนะคะ ไฟสวยมากเลย เราเหมาโฮกี้ไปกันเลยนะคะ
ทางแม่น้ำแควนี่เป็นลักษณะของโบราณเช่นเดียวกับเรือไททานิก
นี่ค่ะสะพานแม่น้ำแคว
นะครับ อันนี้มีทั้งหมด 5 โค้ง ก็จะมีปราการธรรมชาตินะฮะตีลำบากนะครับพอ
นี่แม่น้ำแควน้อยนะคะ
ด้านขวามือก็จะเป็นถ้ำเขาปู
ไหนคะ
นะครับวิวนี้สวยเดี๋ยวมีโค้งหนึ่งฮะเดี๋ยวมีโค้งหนึ่ง
นี่ค่ะ ใหญ่มากเลยช่องเขาขาดค่ะ
เดี๋ยวมีอีกเล็กๆนะฮะ คุ้งน้ำนี่สวยนะฮะ
นี่คือสะพานถ้ำกระแสค่ะ สวยมาก รถไฟแล้วนะคะ ถึงถ้ำกระแสแล้วนะคะ สะพานสวยมากเลยค่ะ
ไม่ได้มันไข่มุกเหลือสะดุดหัวน็อต
เราไปนั่งรถเที่ยวดูสวนสัตว์กันนะคะ ไม่รู้จะมีอะไรเราอยู่ที่สวนสัตว์กาญจนบุรีค่ะแต่เราจะไปดูสัตว์กันนะคะ ที่สวนสัตว์
โลกนะครับ
นี่คือกวางฟอลโล่ไปแล้วหนึ่ง
ใช่ ไปเราจะไปต่อข้างหน้า
ปุ้งไปแล้ว
ครับเราจะปิดหน้าต่างลงนะครับ
ปิดหน้าต่าง เสือโคร่ง ไปแล้วโอ้โต
ดาวนะครับที่มองเห็นสูงนะครับ
ไปแล้ว นี่คือกวางดาวนะคะ
นู่น
Everybody's watching her, but she's looking at.
โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา